แซ่บสุดมากสาวเมาส์ดาราหล่อมากซื้อบริการแวบแรกช็อตฟิลไปสามวิเรื่องแซ่บๆของวงการบันเทิงมีมาให้ชาวเน็ตได้เผือกทำการบ้านฝึกสมองกันอย่างหนักทุกสัปดาห์เลย เมื่อล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวของดาราชายคนหนึ่งที่ไปซื้อบริการ โดยผู้โพสต์รายนี้ได้เผยคลิปสั้นๆ พร้อมระบุรายละเอียดว่าเมื่อเรารับงานเขาติดต่อผ่านไลน์ใช้โปรไฟล์เป็นการ์ตูนติดต่อมา เราไม่ได้คิดอะไร พอไปถึงเคาะประตูเปิดออกมาเป็นดาราหล่อมากช็อตไปสามวิตั้งสติแกล้งไม่ตื่นเต้นรวบรวมสติทำหน้าที่ลุล่วงไปด้วยดี พร้อมติดแฮชแท็กว่า แฮชแท็กเขิน แฮชแท็กฉันรักเขา งานนี้บรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป เอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องฟังหูไว้หู โปรดใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะคะ